เกษตรกรนะครับโวย ยกรัฐบาลเพื่อไทยพืชเกษตรราคาดิ่งท่วนหน้า ทั้งข้าวมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันยางพารา นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับชี้รัฐ ไร้มาตรการช่วยเหลือลั่นถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้นะครับตรงกับวันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ นายปราโมทย์เจริญศิลป์นะครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้นะครับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกข้าวมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันยางพารา ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากราคาผลผลิตตกต่ำ สวนทางกับต้นทุนการผลิต ที่สูงขึ้นมากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับราคาข้าวเปลือกนาปังความชื้น 25% ขึ้นไป สัปดาห์ที่ผ่านมา ตันละใกล้เคียง 7,000 บาท จากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ตันละ 9,000 ถึง 10,000 บาท ขณะที่ต้นทุนเพาะปลูกตันละ 6,500 ถึง 7,000 บาท โดยต้องการให้ราคาข้าวเปลือกขึ้นมาอยู่ที่ตันละ 8,000 บาท สำหรับความชื้น 25% ขึ้นไป ถ้าความชื้นต่ำกว่า ได้ตันละ 10,000 บาทก็อยู่ได้แล้วสำหรับสาเหตุที่ราคาข้าวไทยลงต่อเนื่อง มาจากอินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาวตั้งแต่ปลายปี 67 และขณะนี้ โหมส่งออกจำนวนมากทำให้ไทยส่งออกลดลง แต่รัฐบาลก็ยังไม่มีมาตรการใดๆช่วยเหลือ ส่วนการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท แม้จะผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.แล้ว แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่นำเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณา โดยกระทรวงพาณิชย์อ้างว่า ต้องรอลงทะเบียนชาวนาที่จะสิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนนี้เสร็จก่อน จึงจะเสนอให้ครม.พิจารณามาตรการ และงบประมาณที่จะใช้ช่วยเหลือได้ ในขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ไม่สนับสนุนชาวนาให้เลิกเผา เพราะไม่ให้เงินช่วยเหลือไร่ละ 500 บาท ตามที่สมาคมได้เสนอต่อคณะอนุนบข.ด้านการผลิต ทั้งที่เคยหารือเรื่องนี้หลายครั้ง หากไม่ให้ชาวนาเผาตอซังข้าว และให้ใช้วิธีอื่น เช่นนำมาหมักจะต้องใช้เวลานาน มีต้นทุน อีกทั้งน้ำที่ใช้ในการหมัก เมื่อทิ้งลงแหล่งน้ำจะทำให้แหล่งน้ำเสียได้ ส่วนกรมการข้าวก็ยังไม่เร่งวิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ที่ต้านต่อโรค ให้ผลผลิตต่อไร่สูง และตอบสนองความต้องการของตลาด โดยเฉพาะข้าวพื้นนุ่มเหมือนเวียดนามทำให้ชาวนาปลูกข้าวหอมพวงของเวียดนาม ที่ให้ผลผลิตต่อไร่ถึงมากกว่า 1,200 ถึง 1,300 กิโลกรัม แม้ไม่ได้รับการรับรองพันธุ์เพราะข้าวหอมมะลิไทยได้แค่ 400 ถึง 600 กิโลกรัม ทำให้คาดว่าข้าวหอมมะลิไทยอาจจะสูญพันธุ์ เพราะชาวนาภาคอีสานเริ่มปลูกข้าวหอมพวงมากขึ้น เพราะปลูกได้ปีละ2 ครั้ง ขายได้ปีละ2 ครั้ง จากปกติปลูกข้าวหอมมะลิได้ปีละครั้ง จะขายได้ปีละครั้ง ในขณะที่ชาวนาและเกษตรกรอื่นๆจะตายกันหมดแล้ว ราคาข้าวร่วงลงทุกวัน บางพื้นที่ไม่ถึงตันละ 7,000 บาท ต้นทุนก็สูง สินค้าเกษตรอื่นๆ ราคาลดลงหมด ถ้ารัฐบาลยังนิ่งเฉย ไม่มีมาตรการใดๆช่วยเหลือโดยด่วน จะได้เห็นเกษตรกรทั่วประเทศ รวมตัวประท้วงแน่นอน ซึ่งหลายกลุ่มได้มาหารือกับผมเรื่องนี้ และกำลังเคลื่อนไหวกันอยู่ ยืนยันว่าไม่มีการเมืองหรือนักการเมืองหนุนหลังออกมาเพราะความเดือดร้อนจริงๆ ถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้ รัฐบาลก็ต้องอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ด้านชาวสวนปาล์มน้ำมันก็เดือดร้อนหนักไม่แพ้กัน เพราะขณะนี้แม้เป็นช่วงต้นฤดูของปาล์มน้ำมันที่ผลผลิตเริ่มออก แต่ไม่ถึง1 เดือน ราคาลดลงไปแล้วกว่ากิโลกรัมละ1 บาท หากเทียบกับช่วง2 เดือนก่อน หรือเดือนกุมภาพันธ์ 68 ราคาหายไปกว่าครึ่งจาก 9 ถึง 10.2 บาท เหลือเฉลี่ยกิโลกรัมละ 4.60 ถึง 5.40 บาท ช่วงปลายเดือนเมษายน ขณะที่ราคาน้ำมันดิบปัจจุบันกิโลกรัมละ 32.25 ถึง 32.50 บาท ลดลงจากต้นเดือนเมษายนที่กิโลกรัมละ 36.50 ถึง 36.75 บาท ส่วนมันสำปะหลังจากกิโลกรัมละ 2.45 ถึง 3.35 บาท เหลือกิโลกรัมละ 1.70 ถึง 2.00 บาท ยางพาราน้ำยางสดกิโลกรัมละ 72.50 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 กิโลกรัมละ 88 บาท แต่ลดเหลือกิโลกรัมละ 56.20 บาท และกิโลกรัมละ 66.50 บาท ตามลำดับ ขณะที่ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% จากตันละ 11,000 บาท ถึง 11,900 บาท เหลือตันละ 6,800 ถึง 7,900 บาท ครับ กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้ราคาพืชเศรษฐกิจต่างก็ราคาร่วงลงนะครับ ก็ฝากไปถึงทางรัฐบาลนะครับ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอให้เร่งรีบหามาตรการมาพยุงราคาสินค้าเกษตร ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ